ครับพี่น้องครับเมื่อคืนจัดรายการเนี่ยมีพี่น้องเขาถามว่า ดร.เพียงดินไม่คิดจะกลับบ้านบ้างเหรอนะ ก็คงเป็นการถามแบบเย้าๆมั้งนะ ก็จะอยากกลับหรือไม่กลับเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่านะแต่ว่าผมคิดคำถาม เล่นๆกับตัวเองเนี่ยยังไม่ได้มีคำตอบนะแต่ว่าจะตอบแบบสดๆเลยเนี่ยตอนนี้ ก็คือคำถามที่ว่าการกลับบ้านอย่างเท่เนี่ย มันเป็นยังไง การกลับบ้านอย่างเท่ หมายถึงการนั่งเครื่องบินส่วนตัวกลับ การแต่งชุดอย่างหรู แต่งตัวอย่างดี หรือการพูดนะวลีขอกลับบ้าน ขออนุญาตกลับบ้าน หรือบอกว่าจะกลับไปรับใช้ชาติ หรือว่าจะกลับไปเลี้ยงหลาน ซึ่งนะ <laughs> สิ่งเหล่านี้นะ มันก็คงไม่ใช่สาระหรอกนะ นี่คิดไปด้วยพูดไปด้วยนะ คงไม่ใช่สาระแน่นอน นะครับคำว่าถ้าจะพูดกลับบ้านอย่างเท่ นะสำหรับ คนที่เป็นนักต่อสู้ที่ลี้ภัยเนี่ยการได้กลับเนี่ยก็คือการต้องมาลี้ภัยใช่ไหม คือหนีภัยจากประเทศไทย ถ้าจะให้มันเท่จริงๆเนี่ย หลักการผมคิดว่านะ เราต้องเท่ในลักษณะที่บอกว่าที่เราสู้นะมันเป็นเรื่องถูกต้อง ที่เราต้องสู้แปลว่าเราออกมาข้างนอกแล้วไม่กลับไปเนี่ยนะใครก็ตามโดนเผด็จการหมายหัวยัดเยียดคดีอะไรก็แล้วแต่นี่ต้องถือว่าเป็นเกียรติ แล้วที่สำคัญมากกว่าคดีความนะ มันก็คือว่า โดยเชิงอุดมการณ์เนี่ย เราไม่กลับไม่อยากไปร่วมแผ่นดินกับนะการปกครองการบ้านการเมืองที่มันผิดปกติ เพราะฉะนั้นต้องตีตรงนี้มาให้ชัดก่อนเช่น เราไม่ต้องการเผด็จการทหารครองเมือง เราไม่ต้องการความยุติธรรมสองมาตรฐาน เราไม่เห็นด้วยกับการยัดเยียดคดีความ ในภาวะที่มันเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง เราไม่เห็นด้วยกับการจำกัดเสรีภาพ เราไม่ยอมรับว่าเราผิด นี่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยหลักการเหล่านี้ นะคนที่เป็นนักต่อสู้เนี่ยต้องมั่นใจต้องมั่นคงในเรื่องเหล่านี้ว่า ข้าพเจ้าไม่ผิด แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราการที่เราสู้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะเอาประโยชน์ส่วนตัว เราไม่ได้คิดจะไปล้มไปล้างไปฆ่าไปฟันหรือทำผิดกฎหมายศีลธรรมจรรยาบรรณอันดีใดๆแต่เราต้องการให้ประเทศไทยมันอยู่บนหลักบนเกณฑ์อยู่บนหลักการอยู่บนฐานที่ทำให้ทุกคนที่เป็นเจ้าของประเทศโดยเฉพาะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ได้อยู่กันอย่างนะอิ่มหมีพีมันอยู่ดีมีสุขนะมีเสรีภาพนะ อยู่ใต้หลักการประชาธิปไตยนะการเมืองที่ตรงไปตรงมาฟังเสียงประชาชน ไม่ใช่นะให้ใครมาสั่งทหารยึดอำนาจอะไรอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งหลักการเหล่านี้เพราะเราเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้เราพอเห็นมันเกิดขึ้นในประเทศเรายอมรับไม่ได้เราถึงไม่กลับที่จริงก็คือส่วนหนึ่งก็คือกลับไปก็เป็นอันตรายนั่นแหละ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยต่อให้ไม่เป็นอันตรายเนี่ยกลับไปในสภาพอย่างนี้นะ เราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปอยู่ในสังคมแบบนั้น นะครับแน่นอนจะให้มันเป็นประชาธิปไตยแล้วค่อยกลับเนี่ยมันก็ตลกนะ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เรื่องของ <coughs> เสรีภาพ เรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความเป็นธรรม เรื่องของหลักการเหตุผล เรื่องของนะคดีความซึ่ง ยกตัวอย่างนะ ถ้ามีคดีความที่ว่าด้วยเรื่องคสช.เรียกแล้วเราไม่กลับอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องตลกนะผมพร้อมจะกลับไปสู้นะ แต่ถ้าเป็นประเด็นที่เรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ในสังคมพูดไม่ได้ถ้าชมมาได้ถ้าอวยนะได้แต่ถ้าวิจารณ์นี่ผิด แล้วผิดเนี่ยมันผิดเพี้ยนเลยนะ ต้องสยบยอมเลยล่ะเพราะว่า แค่เขามองว่าคุณนะอยู่ในข่ายเนี่ยประกันตัวยังไม่ได้เลย แล้วในประเทศไทยเนี่ยมันมีกฎหมายตั้งเยอะตั้งแยะที่จะเอาผิดกับคนที่ นะเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขายัด116ก็ได้ถ้ามันมาแรงปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปยัดไปทางคดีอื่น นะอย่างกรณีตะวงตะวันเนี่ยที่จริงเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือ112นะคือ เรื่องของสถาบันกษัตริย์นะ เรื่อง <coughs> ประเด็นเกี่ยวกับนะขบวนเสด็จอะไรทั้งหมดมันคือสถาบันกษัตริย์ แต่เนื่องจากว่าสิ่งที่ทำวันนั้นนะ เขาต้องการให้มันหนักเนี่ยก็นะ11เจอ116เข้าไปนะ ยุยงให้เกิดความนะกระด้างกระเดื่อง นะเกิดปัญหานะในบ้านในเมืองอะไรเงี้ย หรือถ้าจะหนักก็คือเป็นกบฏไปเลยก็มี113อะไรเงี้ยนะแล้วแต่ว่าชนิดของผู้คนนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ใครโดนเนี่ยการไปต่อสู้นี่มันไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นในก็แปลว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเป็นกลางมันไว้ใจได้ไปสู้กันเรื่องเหตุผลได้และการตัดสินเนี่ยมันเป็นไปโดยหลัก แบบประชาธิปไตย คือคำตอบ ที่เราให้ไปเนี่ยบอกว่าเราเห็นว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยเราอยากให้เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเราก็วิพากษ์วิจารณ์ด้วยความ นะบริสุทธิ์ใจอยากให้มัน นะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ อยากให้สังคมมันดีอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าอยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่าผู้พิพากษา นะครับที่ไม่มีอิทธิพลใดๆ <coughs> มาครอบหัวอยู่ แล้วก็ตัดสินตรงไปตรงมาภายใต้หลักการประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชน แต่ประเด็นเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องสถาบันกษัตริย์ซึ่งผมไม่โดนเต็มๆนะ <laughs> เพราะนั้นเนี่ยนะต่อให้เปิดทางกลับไปเนี่ย เราก็รู้ว่านะมันก็เป็นกับดัก เป็นการล่อเข้าไปนะ เพราะเขาหมายหัว แล้วถ้าเล่นเรื่องสถาบันกษัตริย์โดยตรงไม่ได้ก็เล่นคดีความอื่นๆนะซึ่งประเทศไทยนี่มันหยุมหยิมมาก รัฐฟาสซิสต์เนี่ยลักษณะหนึ่งนะรัฐเผด็จการแบบที่รัฐมันเข้าครอบงำ คือเป็นเผด็จการคณาธิปไตยหรือเอกาธิปไตยก็แล้วแต่เนี่ย มันหมายถึงว่า คดีความเนี่ยมันสามารถจะหาเรื่องเราได้ยุบยับไปหมดเลย แค่คดีความเนี่ยพรบคอมอย่างเดียวเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยเวลามันพิมพ์มันเขียนเนี่ยมันมีข้อบกพร่องข้อผิดพลาด นะ มันย่อมจะเกินเลยแล้วก็อยู่ในข่ายที่อาจจะผิดกฎหมายได้นะ ถ้าเขาจะเล่นงานนี่คุณไม่รอดเลยนะ แล้วประเทศไทยเรานี่โอ้โหนี่ นะอันตรายมากอะ เพราะถ้าจะกลับอย่างเท่เนี่ยเราต้องถือว่า <coughs> หลักการเหล่านี้เราจะทิ้งไม่ได้เลยสำหรับคนที่เป็นนักต่อสู้นะ โดยเฉพาะยิ่งถ้ากลับไปในสภาพที่ก็รู้กันอยู่มันมีดีลพิเศษหรือว่าเข้าไปเพราะว่าไปสวามิภักดิ์ไปสยบยอมไปกราบไปอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์มาไปถึงแล้วให้ผมไปกราบอย่างเงี้ยผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้ และผมก็ไม่ได้ต้องการประโยชน์อะไรจากประเทศไทยเพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องกลับ แต่ว่าไม่กลับเนี่ยไม่ได้แปลว่านะ มุ่งมั่นจะเป็นศัตรูหรือว่าจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ให้มันหนักนะคือผมเนี่ยอยู่บนหลักเหตุผลมาตลอด ถ้าผมจะกลับอย่างเท่เนี่ยผมต้องกลับไปแล้วเนี่ยนะ ถ้ากระบวนการยุติธรรมมันชัดเจนเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ย นะ ถ้ามีการไต่สวนอะไรกันเนี่ยก็ไต่สวนกันด้วยฐานของความจริงแล้วดูเจตนาวัดเจตนาอะไรเงี้ย อันนั้นนะ ไปได้ แม้ว่าคดีจะไม่ปลดล็อกไม่ปล่อยอะไรเงี้ยนะ แต่ปัญหาคือไปเถียงกันไม่ได้ ไปเถียงไม่ได้การ พิจารณาความเนี่ยมันก็ทำในที่ลับซะด้วยนะไม่เปิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีลักษณะที่ไว้ใจได้ในกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นคนที่กลับไปในภาวะอย่างนี้ก็เป็นคนที่กลับไปเพื่อสยบยอมแล้วที่สำคัญก็คือมันมีอภิสิทธิ์ให้ เพราะฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานอะไรทั้งหลายที่เราเคยว่ากันเนี่ย นะวิพากษ์วิจารณ์และต่อสู้แล้วหนีมาไม่ยอมรับเนี่ยวันนี้เรากลับไปเนี่ยมันเปลี่ยนไหมมันไม่เปลี่ยนพอมันไม่เปลี่ยนเนี่ย ก็คือกลับไปแล้วก็คือมันต้องมีดีลพิเศษนะแล้วดีลพิเศษที่ว่าเนี่ยก็คือต้องไปหมอบกราบแล้วก็ไปทำงานรับใช้เขาไม่มีอะไรได้มาฟรี คุณทักษิณกลับบ้านนี่ต้องเสียอะไรมั่งคุณจักรภพกลับบ้านต้องเสียอะไรมั่ง นะครับแล้วคนอื่นที่จะตามไปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีความสำคัญขนาดไหนนะ แต่ตัวสูงสุดนี่ก็คือต้องไปรับใช้สถาบันกษัตริย์แล้วถามว่าสถาบันกษัตริย์ในสภาพปัจจุบันเนี่ย คุณเต็มใจที่จะไปรับใช้กราบกรานแล้วคิดว่าให้ทุกอย่างมันเป็นไปโดยปกติ สิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยคุณทักษิณ โดนรัฐประหาร จนมาถึงวันนี้มันดีขึ้นหรือว่ามันเลวลง ถามตรงๆมันดีขึ้นหรือเลวลง เงื่อนไขของเผด็จการความการก้าวล่วงมาในอำนาจของอธิปไตยของปวงชนเนี่ยมันมากยิ่งกว่าสมัยปี 48 49 ที่จะมีการขับไล่คุณทักษิณด้วยซ้ำกลับไปเนี่ยก็กลับไปสวามิภักดิ์แล้วมันจะเท่ได้ยังไง นะแต่เรื่องความเท่จริงๆเนี่ยผมเอามันเป็นประเด็นเนี่ยไม่ได้สำคัญชนิดที่เรียกว่าโอ้โหนะมันจะต้องเท่อย่างเงี้ยมนุษย์เราอะบ้านเกิดเมืองนอนใครได้กลับก็เป็นเรื่องดี จริงๆอะสถาบันกษัตริย์เขาคืนดีนะพวกอนุรักษ์นิยมเขาเรียกว่าเขาปรองดองกันจะชั่วคราวหรือระยะยาวก็ว่าไปนะ ทั้งกับคุณทักษิณคุณจักรภพเนี่ยผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ มนุษย์แต่ละคนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์จะเลือกชีวิตเขาอะ ความจำเป็นเฉพาะตัวบางคนก็มาถามมาคิดดูเขาคิดดีๆก่อนจะว่าเขาเนี่ยนะเขาเป็นยังไงผมเนี่ย ก็เชื่อว่านะอายุก็ไม่ได้ต่างกันมากนะมันก็ <coughs> เดาออกการเมืองมันไม่ได้ลึกซึ้งอะไรหรอก มันคือเรื่องของอำนาจผลประโยชน์การต่อรอง นะ นี่การที่เขานะปรองดองกันไปแล้วก็เข้าไปจับมือกันแล้วบริหารประเทศ นะอะไรกันไปมันก็เป็นมิติของความบวกในมิติหนึ่งแต่มันไม่เท่หรอก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระบอบเผด็จการรุกคืบเข้ามาแล้ววันนี้เขารุกคืบแบบสุดๆแล้วจะบี้ส่วนที่พูดเรื่องหลักการเหตุผลที่นะผู้ที่ลี้ภัยออกมาเชื่อนะ เขาบีบหมดเลย เขาจะไล่บี้พวกนี้เขี่ยทิ้งแล้วให้เหลือเป็นระบอบซึ่งพวกท่านทั้งหลายนะต่อต้านหรือเป็นระบอบที่ทำร้ายพวกท่านแล้วท่านก็กลับไป มันเท่ไม่ได้หรอกครับแล้วสิ่งที่ท่านจะทำต่อจากนี้ไปเนี่ยคำพูดจะพยายามเท่ยังไงก็แล้วแต่นะ คุณอาจจะหลอกประชาชนให้เห็นว่าคุณทำเพื่อชาติรักชาติอย่างนั้นอย่างเงี้ย ไม่เท่หรอก เพราะคนที่รู้ดีเนี่ย นะ เสียงมันจะสะท้อนออกมาแล้วสังคมไทยวันนี้ใครดูถูกนะไม่ได้นะ คุณดูถูกสังคมไทยเนี่ย ชื่อคุณจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนชั่วหลน นะตระกูลของพวกคุณนะจะถูกจารึกเอาไว้นะว่า เนื้อแท้ของพวกคุณ เป็นอย่างไร ใครจะเป็นยังไงเนี่ยนะ คำพูดเนี่ยมันสามารถจะบิดทำให้ดูดีได้นะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความจริงมันก็คือความจริงนะคำพูดของครูปรีชา <laughs> ความจริงก็คือความจริง ท่านหลอกคนอื่น อาจจะได้บางกลุ่มบางส่วนบางช่วงบางเวลา ท่านหลอกตัวเองไม่ได้ที่สำคัญคือวันนี้ ท่านหลอกคนที่เรียนรู้ทางการเมืองมาตั้งแต่บางคนเนี่ยยาวนานกว่านั้นแต่ว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยก็คือ20 ปีหลังเนี่ย คนไทยได้เรียนรู้ได้เห็นได้อะไรเยอะแยะไปหมด หลักฐานมันคาตา นะครับ ใครจะกลับอย่างเท่พยายามจะเท่ยังไงก็กลับไปเถอะนะครับผมยินดีด้วยถ้าท่านจะได้กลับไปบ้านเกิดเมืองนอน แล้วก็มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ไปส่องกระจกเนี่ย ตอบคำถามตัวเองให้ดีนะ เท่จริงหรือเปล่า แค่นี้นะครับบุญรักษาครับ